ก็สวัสดีเพื่อนช่างนะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ตอนนี้น่าจะประมาณ กี่ทุ่มแล้วไม่รู้นะครับผม น่าจะสองทุ่ม สองทุ่มกว่าเปล่า พอดีมี power มาเมื่อตอนประมาณ หกโมงเย็นนะครับผม พอดีลูกค้าจะเอาไป ใช้งานประมาณเที่ยงพรุ่งนี้นะครับ ก็จะรีบทำให้ เดี๋ยวก็ต้องเช็คเช็คก่อนว่าอะไรมันเสียนะครับ อะไรไม่รู้มีหรือเปล่านะครับ เป็น power power amp ประกอบนะครับผม ประกอบ ไม่รู้จะมีหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ต้องเข้าไปซื้อนะครับ ในเมือง พรุ่งนี้เช้านะครับ ลูกค้าบอกเอาประมาณเที่ยงนะครับผม ก็คงจะทันนะ หน้าตาก็ประมาณนี้อ่ะ เรามาดูไส้ในกันว่าเป็นของอะไรนะครับผม มาดูกันอ่ะ กล้องไปโดนอะไร ก็แก๊กก็แก๊ก แกะฝากัน ครับ ตอนนี้ก็แกะไปแล้ว แล้วก็มาดู เป็นยังไง เป็น power amp ประกอบนะครับ ประกอบ ประกอบมา แกะยังไงเนี่ย ยืด อืมยังไงเนี่ย มันจะออกแล้วจะไม่ออก โอเค ครับ ก็ประมาณนี้หน้าตาแบบนี้ครับ มันบ้าน โอ้ อ้าว สายทำไมเป็นแบบนี้ อ๋อ มีแค่ฝั่งเดียว ฝั่งนี้ไม่มี <laughs> ฝั่งนี้ไม่มี มีฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับ เป็น power amp น่าจะเป็นโมโน อ่า เป็นโมโนแล้วครับ เนี่ย ดู นะครับ เป็นโมโน นี่ มีบอร์ดเดียว อันนี้ซิงค์นี้ไม่มีนะครับ นี่ จกเข้าไปไม่มีอะไรเลย แต่ไอตัวนี้มันจะมีพัดลมเนี่ย รู้สึกจะมีรอยไหม้ เพราะมี มันมีไอชุดเดียวไง มันเป็น เขาเรียกว่าไอตัวนี้เป็น อ่า เขาเรียก อะไร เดี๋ยวนะ บอร์ดมัน คุ้นๆอยู่นะครับ จำไม่ได้นะครับ อืม เป็นซุปเปอร์ไดแต่ว่ามันเป็น บางกอก อ๋อ บอร์ดบางกอกนะครับ บางกอก ออดิโอ ใช่ใช่บอร์ดบางกอกรุ่นแรก ตัวแรกเลยตัวนี้นะครับ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ถึง สามพัน วัตต์อ่ะ เป็นบอร์ดบางกอกตัวแรกนะครับผม นี่ตรงนี้มีรอยไหม้ นะครับ มันมีรอยไหม้ ขยับกล้องไปนี่ตรงนี้เห็นไหมครับ มีรอยไหม้ตัวนี้ยังโอเคอยู่เป็น R อ่าร้อยโอห์ม นะครับ อ่าร้อยโอห์มห้าวัตต์ แตกแล้วนี่ โอ้หลุดออกแล้ว เดี๋ยวต้องเอาบอร์ดออกมาเช็คดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงยังไง วิธีการเช็คก็ไม่ยากนะครับไม่ยากไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ ก็ธรรมดาทั่วไปนะครับผม ธรรมดาทั่วไป ครับเดี๋ยว เดี๋ยวขอเอา สายออกก่อน แป๊บเอาสายออกก่อนนะครับ พวกสายไฟต่างๆนะครับผม อ้าว ขา C ขา C ตรงนี้ทำไมไม่มี ขาดไปไหนแล้วเนี่ยอยู่นี่ โอ้นี่ไง มันขาด ขา C ตัวนี้ขาดนะครับ เนี่ย ขาดตอนไหนไม่รู้นี่ นี่ครับเห็นไหม มันจะมี <coughs> ซี บี แล้วก็อันนี้ขา ไฟ บี ซี อะไรนี่นี่ไงมันหลุดขาดออกเลยนี่ นี่ไง นี่น่าจะตัวนี้แหละนี่ ขาดออกไหมครับ หลุดขาดออกตอนไหนไม่รู้ ช่างกบยังไม่ได้แกะนะมันมัน มันขาดแล้วมันน่าจะไหม้ไปเลยอะหรือยังไงไม่รู้นะครับ ทำมา ก็คงแกะออกให้หมดอะนะครับเดี๋ยวแกะ <coughs> ขยับไฟมานิดนึง มองไม่ค่อยเห็น อ่า ตรงนี้ ครับชัดเจนหน่อยนิดนึงนะครับ เป็นบอร์ดบางกอกเก่านะครับผม ตัดสายก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้ยทำบ้านนอกมากเลยทำแบบ ขี้เหร่มาก ไม่ได้ว่าเขานะแต่ขี้เหร่จริงๆครับแบบ สายไม่รู้อะไรเป็นอะไร คือไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันมันมีมันมีบอร์ดของมันอยู่แล้วแต่ว่าเขามาดัดแปลงใส่บอร์ดเดียว นะครับมันมีสองบอร์ดอยู่แล้ว มันจะมีอ่าตัวของมันอยู่แล้วนะครับรุ่นนี้ อาจจะอยู่ข้างอย่างนี้ฝั่งละบอร์ดอย่างนี้นะครับแต่ว่าเขาเอาบอร์ดอ่าบิด เป็นบางกอกเขาเรียกบอร์ดบิดนะครับตัวนี้บางกอก มันแรงแรงเหมือนกันนะครับไฟ ไฟตั้งแต่ห้าสิบห้าโวลต์ถึงหนึ่งร้อยสิบโวลต์นะครับ ถือว่าแรงอยู่ ไม่ ไม่เยอะเลยครับ ส่วนนี้ฝั่งนี้ มันหลุดออกจากตอนไหนไม่รู้ ก็ต้องอ่าทดสอบบอร์ดตัวนี้ก่อนนะครับ ขอออกก่อนนะครับ จริงๆก็ต้องซ่อมซ่อมตัวไดก่อนนะครับบอร์ดไดก่อนค่อยว่ากับพวกไบโพล่า ทรานซิสเตอร์ไบโพล่า เอาออกให้หมด เดี๋ยวต้องปรับแต่งให้ใหม่นะครับปรับแต่งให้ใหม่เพราะว่า อ่ามันมันมันดู ขี้เหร่มากนะครับดูขี้เหร่มาก ปรับแต่งก็ต้อง เดินสายเดินอะไรให้ดีๆลูกค้าบอกเอาให้ โอเคหน่อยนะครับไม่สวย งบน้อยแต่ว่า ก็ขอให้มันดูดีให้มันแบบ พวกเนี่ยสายฟงสายไฟให้มันดูโอเคกว่านี้นะครับ ลูกค้ามาดูเปิดดูแล้วเมื่อเช้านี้ครับไอตอนประมาณหกโมงกว่าเปิดดูแล้วยังไม่ได้ แต่ยังไม่ได้อ่า ไม่ได้ทำเพราะว่า รอให้จังหวะตามคิวนะครับ ตามคิวก็ประมาณนี้นะครับ ดูอ่าเขาเรียกว่า นี่ครับบอร์ดบางกอกนะครับ รุ่นเก่านี่ห้าสิบห้าถึง ร้อยสิบ สองร้อยห้าสิบถึงสามพันวัตต์นะครับ รุ่น sn สิบห้า รุ่นรุ่นแรกเลยนะครับรุ่นนี้ นี่บางกอก Audio Lab ไบโพล่าถึงเฟสนะครับ ใช้เฟสก็ได้ใช้ไบโพล่าก็ได้ไบโพล่า เดี๋ยวขอเช็คบอร์ดนี้ก่อน ค่อยมาว่าในเรื่องของ อ่าชุด ไบโพล่า ขยับไป เดี๋ยวเอาลงแป๊บนึงเดี๋ยว แป๊บนึง เรามาเช็คกันนะครับ ว่าตัวไหนมันอ่ามีปัญหานะครับผม ก็มีในส่วนของ ก่อนอื่นเราก็มาดูได ไดก่อนไดตัวนี้มันเป็นอ่าไบโพล่านะครับ เอ หนึ่งเก้าสี่สาม กับอ่า ซี ห้าพันสอง นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น ไดชุดชุดสุดท้าย อันนี้ไดตัวแรกนะครับ อันนี้ diff นะครับ ชุดนี้ diff อ่าไดตัวที่สองเป็นอ่า เอ็ม เจ อี หนึ่งห้าศูนย์สามสาม อะไรอะ สาม จี นะครับ ก็มาดูฝั่งที่มันเสียฝั่งนี้วัดดูก่อนนะครับ เหมือนเดิม นะครับ ขาสองขาสามนะครับผม ปึ๊บช็อตไหม ไม่ช็อต เดี๋ยววัดเลย ขา B ขาแรก อ่า D C E อ่าก็ไม่ช็อตนี่หว่า ได้ตัวนี้ด้วย อ่าก็ไม่ช็อตนี่หว่า อ่าแล้วมันร้อนไปเปล่าเดี๋ยวดูก่อน ฝั่งนี้ อ่ามันร้อยโอห์มเดี๋ยวเอามิเตอร์ตัวนี้วัดดิ งงกับมิเตอร์ ช่างกบไม่ค่อยชำนาญในเรื่องวัด R วัดอะไรนะไอเป็นมิเตอร์ มิเตอร์เข็ม คำนวณยากเก้าสิบห้าโอเค เพราะว่ามันคำคิดคำนวณมันคำนวณมันต้องมาคำนวณอีกอันนี้ห้าสิบเอ้ยสี่สิบหก ใช้ไม่ได้แสดงว่า R มีปัญหาอย่างเดียวแล้วก็นี่ไง มีพวกไดโอด ไดโอด กับไดโอดสองตัว ไดโอด สี่หนึ่งสี่แปด กับอะไรเบอร์สีดำ นะครับ ดูซิ ดูมิเตอร์กันขึ้นไหม ขาดหรือเปล่า ไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวเอาหงายท้องขึ้นมาอย่างนี้ เพราะว่ามันมันเป็นสนิม จิ้มเข้าไปเลยอ่าขาดครับ ตัวนี้ด้วยอ่าตัวนี้ไม่ขาดส่วนมากมันจะช็อตไม่ช็อตก็ขาดนะครับ นี้สี่หนึ่งสี่แปดนะครับ หนึ่ง เอ็น สี่หนึ่งสี่แปด อันนี้เบอร์อะไรไม่รู้ คือวัดวัดทุกตัวเหรอครับ ไม่ต้องหลีกเลี่ยง เอาทุกตัวเลย เวลาวัดเวลาวัดเช็คไดนะครับ ถ้ามันมีรอยไหม้รอยช็อต อ้าว ฝั่งนี้ขาดนี่หว่า เฮ้ย ดูตรงนี้ ช็อตหรือเปล่า เป็น หนึ่ง เอ็น สี่ หนึ่ง สี่ แปด โอ้ย ขาด นี่ไง ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ขาด นี่ฮะ นะครับ ขาด นี่ เอ็น สี่ หนึ่ง สี่ แปด ตัวนี้น่าจะช็อต โอ้ ช็อตเยอะด้วย เดี๋ยวเดี๋ยววัดให้หมดทุกตัวเลย มันไม่ใช่น้อยๆเลยนี่ว่า มันจะทั้งบอร์ดเลยไหมเนี่ย โอ้ย ช็อตจริงๆครับนี่ นี่ ช็อตขา C กับขา B นะครับ อืม ใช่ปะ ขา B อยู่นี่ ช็อตหรือเปล่า อ๋อ ขา B อยู่นี่ เดี๋ยวนะ B อยู่ตรงไหน ต้องหันหน้ามาทางนี้ B อยู่ทางซ้ายมือ ช็อตขา C กับขา E นะครับ นี่ ช็อตเลย อ่า ไหน ช็อตไหม นี่ไง ขึ้นทั้งสองข้าง ตัวนี้ช็อตไหม อันนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นชนิด ฝั่งซ้าย ฝั่งขวานี่เป็นชนิด อ่า เอ็น พี เอ็น ฝั่งนี้จะเป็นชนิด พี เอ็น พี นี่ นี่ พี เอ็น พี นะครับ ใช้ ใช้สีแดงเทียบ พี เอ็น พี ฝั่งนี้ พี เอ็น พี ฝั่งนี้ เอ็น พี เอ็น สีแดง สีดำเทียบ เอ็น พี เอ็น เขาเรียก เอ็น พี เอ็น สีดำเทียบ เทียบ ก็คือสีดำมาจับขา B ขาแรกนะครับ แล้วก็เทียบขาหนึ่ง ขาสอง ขาสาม นี่ ถ้าขึ้นเท่ากันก็แสดงว่า ขาแรกเป็นขา B ก็ประมาณนี้ อันนี้สอนแบบ กับเพื่อนช่างที่มือใหม่ด้วยนะครับ ถ้าดูคลิปนี้นะครับผม จะได้ง่าย ก็ช็อต นะครับ ตัวนี้ช็อตขา B ขา E กับขา C นะครับ ช็อตจวดๆเลย เดี๋ยวเอาออกก่อนนะครับ คงไม่เสร็จแล้วครับ ตอนนี้ไอ คืนนี้นะครับผม ไม่ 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 ไม่ถึงคืนหรอกครับ ก็ประมาณเดี๋ยว สามทุ่มกว่า สี่ทุ่มก็จะ อาบน้ำ ยังไม่ได้อาบน้ำ ก็จะ ไปอาบน้ำนอนแล้วครับ เพราะว่าจะเช็คดูว่าอะไรมันเสีย แล้วก็พรุ่งนี้จะไปซื้อมาใส่นะครับ แค่ให้ดูว่าเออวิธีการเช็คเราจะเช็คยังไงขาอะไรประมาณไหนนะครับสำหรับ เพื่อนช่างที่เก่งแล้วก็ผ่านได้ครับ นะครับผม ส่วนเพื่อนช่างที่ เข้ามาดูใหม่หรือเพิ่งหัด วัดนะครับก็ดูคลิปนี้ได้นะครับ ตัวนี้ออก ครับเดี๋ยวเอาออกเลย เบอร์นี้ น่าจะมีนะครับของช่างกบมีอยู่ เอ หนึ่งเก้าสี่สาม กับ ห้า ซี ห้าพันสอง นะครับ ส่วนเบอร์อะไร เอ็ม เจ อี อะไรยังไม่มีนะครับ มีแต่ เอ็ม จี อี สี่ สี่ สามสี่ศูนย์ นะครับมีแต่เบอร์ สามสี่ศูนย์ สามห้าศูนย์ อะไรประมาณนี้ช็อต ตะกั่วออกก่อน คลิปนี้ก็ สอนในเรื่องการเช็คนะครับเช็คเฉยๆคือถ้ามันช็อตแบบนี้นะครับมันก็ง่ายอยู่นะครับมันไม่ยาก เวลาเช็คนะครับผม เราก็ป้อนไฟ ต่ำๆนะครับประมาณห้าสิบ สี่สิบก็ทำงานแล้วนะครับรุ่นนี้สี่สิบก็ทำงานแล้ว สี่สิบโวลต์นะครับทำงานอยู่ทำงานได้นะครับแต่เสียงมันจะ อ่าออกไม่ดีนะครับมันอาจจะมีเสียง ไม่ดังเท่าไหร่ ช่างกบจะทดสอบกับสี่สิบประมาณสี่สิบโวลต์ เพราะไฟห้าสิบไม่มีจะมีแค่สี่สิบ สี่สิบกับ เจ็ดสิบนะครับขอไฟสี่สิบก่อนแล้วกันนะตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่ หนึ่ง เอ็น สี่หนึ่งสี่แปด ส่วนตัวสีดำนี้มัน สีดำไดโอด นะครับ สีดำช็อตช็อตนะครับ เอาออก ไม่รู้ว่าเบอร์อะไรนะครับสีดำต้องดูก่อน เพราะว่ามันก็รุ่นนี้ก็ นานๆได้ซ่อมทีนะไม่รู้เบอร์มันเบอร์อะไร เคยเอามาประกอบอยู่แต่มันไม่ได้ไม่ได้ ซ่อมมันนะเลยไม่รู้ว่าเป็นเบอร์อะไร เพราะว่าเราจะใส่อ่าก็ใส่ ตามค่าเดิมมันนะครับ ดีที่สุด เอาซีเนอร์เอาไดโอด หนึ่ง เอ็น สี่หนึ่งสี่แปด มีนะครับแต่ไอตัวนี้ไม่รู้มีหรือเปล่าเดี๋ยวดูเบอร์ เวลาเอาออกเราก็ งัดนะครับ งัดอย่างเงี้ย แตะแตะให้มัน ให้มันร้อนหน่อย เพราะว่าตะกั่วมันจะได้ ละลายด้วย มันจะได้ไม่ทำให้อ่าลายปริ้นมัน มันขาดง่ายนะครับ อันนี้งัดด้วย ถ้าไม่ถ้าไม่ทำเอาความร้อนเข้ากับ ถ้าไม่ให้ตัวมันร้อนมันก็จะงัดยาก ยากนะครับ <laughs> งัดยากนะครับ เพราะว่ามันติดกับตะกั่วไง เราต้องให้มันโดนความร้อนแล้วก็งัด โอ้แข็งมากตัวนี้ จะได้ตัดละมั้งนี่ ตัดออกก่อน แข็ง เพราะว่ายังไงก็ต้องตัดอยู่แล้ว อ๋อ ไอ้เบอร์ ห้าสามสี่เก้า บี หนึ่ง เอ็น อะไร ไม่มีนะครับ ต้องไปหาก่อน <laughs> น่าจะเสียเยอะครับ เสียเยอะพอสมควร ลายปริ้นร่อนเลย งบลูกค้าก็น้อยด้วยนะครับ น้อยด้วย เอาหลุดไปไหนแล้ว อะไรป้องแป้งป้องแป้ง โอ้ย ออกอย่างเนี้ย ออกมาแล้ว นะครับ หนึ่ง เอ็น ห้าเก้าหนึ่งเก้าสามอะไร ห้าสามสี่เก้า บี คือเบอร์อะไร เดี๋ยว ดูก่อนว่ามันเบอร์อะไร ห้าสามสี่เก้า บี อ๋อ หนึ่ง เอ็น หนึ่ง เอ็น ห้าสามสี่เก้า บี นี่ครับ มันช็อตไปแล้ว มีเยอะเหมือนกันนะ รู้สึกว่าจะช็อตเยอะเหมือนกัน นี่ไง เดี๋ยวดูช็อตไหม นี่ไง เห็นไหม ช็อตไปแล้ว ก็แล้วก็ ซีเนอร์ไดไอไดโอด ไม่ใช่ซีเนอร์ไดโอด ไดโอด นี่ครับ หนึ่ง เอ็น สี่หนึ่งสี่แปด ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ไปเหมือนกัน นะครับ จบยากนะครับคืนนี้ไม่ไหว เดี๋ยววัดก่อน เออนี่ไม่ช็อต ซีเนอร์นี่นะจะขาดแล้วนี่ตัวซีเนอร์จะขาดแล้วมั้ง ก็วัดประมาณนี้แหละครับเราก็วัดไปเรื่อยๆว่าตัวไหนมันช็อตมันอะไรโอ้ยบวม เห็นไหมบอร์ดบวม น่าจะผ่านมรสุมมาเยอะ เจ็บมาเยอะ นะครับ <laughs> เหมือนคนเลย ผ่านมาเยอะเจ็บมาเยอะ ครับ ตัวนี้ยังไงก็ก็ไหม้อยู่แล้วเพราะว่าฝั่งนี้มันไหม้ มันทำให้อาร้อนตรงนี้นะครับ ชุดหลังมันชอบเสียนะครับชุดฝั่งนี้มันชอบมีปัญหาส่วนดิฟพวกนี้มันไม่ค่อยเสียหรอกครับ อันนี้ถือว่า เกี่ยวกับ ชุดนี้ก็คือชุด ซูเปอร์ซูเปอร์ไดนะครับเป็นชุดซูเปอร์ของมันส่วนตัวนี้เป็นไดธรรมดาตัวเล็กอันนี้เป็นซูเปอร์ไดนะครับจริงๆบอร์ดเนี้ย ป้อนไฟเข้าไปปุ๊บทำงานเลยนะครับมีเสียงเลยนะครับเอาลำโพงมาใส่มีเสียงเลยนะครับ เราทดสอบให้มันมีมันคือมันมีมีเสียงเอาลำโพงมาใส่มีเสียงดังมากเลยนะครับรุ่นนี้ รุ่นที่รุ่นทุกวันนี้ก็ทำแบบนี้แหละครับ นี่ขาดเห็นไหมครับ นะลองสลับดูสิ เห็นไหมครับขาดนะครับ ครับแต่ว่าไดโอดตัวนี้ ไม่เสีย เดี๋ยวถอดไอ้ตัว ตัวต้านทานก่อน R วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับแค่มา <laughs> ให้ดูวิธีเช็คการเช็คการวัด ว่าบอร์ดรุ่นอะไรแค่นั้นนะครับ เป็นแนวทางสำหรับมือใหม่นะครับอาจจะไม่ ไม่มีอะไรมากนะครับก็ ให้ดู แล้ว ถ้าใส่แล้วมันมันจะทำงานได้ไหมเราก็นี่แหละใส่ใส่ครบทุกตัวแล้วก็ป้อนไฟเข้าไปดู นะครับป้อนไฟเข้าไปดูนะครับ ผ่านหลอดโหลดด้วยนะครับ ผ่านหลอดโหลดป้อนไฟเข้าไปดู มันมันไม่ไหม้ไม่อะไรหรอกครับแต่ว่าเราใส่ค่าเดิม แต่ว่าเสียงมันออกไหมถ้าเสียงไม่ออกเราก็ไล่พวกดิฟอ่า ถ้าเราอ่า ทำพวกไดพวกนี้ไม่มีตัวช็อตตัวเสียตัวขาดแล้ว นะครับผมเราก็ได้ไล่พวกดิฟอย่างตัวนี้ก็ฝั่งนี้ก็เป็นอ่าซุปเปอร์ไดซุปเปอร์มัน ซุปเปอร์ไดตรงนี้คู่นี้ ฝั่งหนึ่งมันมันช็อตไปแล้วส่วนไดทั่วตัวนี้ไม่ช็อตส่วนฝั่งดิฟนี่ไม่ค่อยเสียครับไม่ค่อยเสียแล้วก็พวกไดโอดพวกนี้ ที่มันอนุกรมที่มันขนานกันมานะครับ เออมันอนุกรมกันนะครับ กี่ โอ้เยอะเลย ส่วนตรงนี้ก็ทำความสะอาดนะครับเพราะว่ามันรอยไหม้มันดำ ก็จะทำความสะอาดนะครับ สะอาดตรงนี้ให้มันสะอาดไม่ให้มันเป็นรอยนะครับเดี๋ยวมันมีรอย มีรอยอะไรก็คือ เดี๋ยวมันร้อนขึ้นมามันจะไหม้อีกรอบนะครับเพราะว่า นี่ จริงๆอยากให้เปลี่ยนบอร์ดใหม่แหละครับแต่ว่าลูกค้าไม่มีงบนะครับถ้ามีงบประมาณก็จะเปลี่ยนนะครับ บอร์ดถ้าไฟขนาดนี้ไฟไอ้ตัวเมื่อกี้นี่มันไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับมันน่าจะเมื่อกี้ดูดูดูมันอยู่ประมาณ แปดสิบห้านะครับแปดสิบห้า แปดสิบห้าก็หาหาบอร์ดอื่นใส่ก็ได้นะครับมีเยอะแยะ แต่ลูกค้าไม่สู้บอร์ดละ หกร้อยเจ็ดบอร์ดละเจ็ดร้อยกว่าบาทเจ็ดร้อยแปดร้อยอ่ะ แต่ว่า ถ้าไบโพล่าเสียนะครับเสียด้วยนะครับก็คือ งบมันจะเยอะมันปลายเยอะเราต้องขูดอย่างนี้นะครับ ขูดอย่างนี้ ตัวนี้ขูดให้ไอ้ตรง ตรงดำๆมันออกนะครับ แผงตรงนี้มันไม่มีอยู่แล้วเราขูดเลย เขาทำมา เสริมใยดีนะครับเป็นบอร์ด เราขูดให้ไอ้ที่ดำๆมันออก เวลาใส่ อาร์ ตัวนี้มันจะได้ไม่ไม่ร้อนไม่ไม่ได้เหมือนเหมือนเป็นถ่านนะครับ จุดไฟได้อะเหมือนแบบว่าไอ้ตัวนี้มันไหม้แล้วมันมันคล้ายๆถ่าน ที่เขาเอามาจุดไฟ ถ้ามันยังมีรอยดำๆอ่ะมันจะทำให้เกิด เรียกว่า เกิดประกายไฟจากความร้อนได้สะสมความร้อนไป ทำให้มีไฟ มีไฟแล้วก็เกิดความร้อนขึ้นมาลุกขึ้นมาอีกรอบนะครับ เดี๋ยวจะหาอะไรมารองยังไงก็ไม่หมด โอ้ย ยังดีกว่าที่มันยังดำๆอยู่ เดี๋ยวจะหาแผ่นปริ้นนะครับแผ่นปริ้นมาแปะตัดตรงนี้มาแปะ นะครับ ตัวเสียก็ส่วน R ตัวนี้ก็ได้ร้อยโอห์มอยู่ นะครับร้อยโอห์มอยู่เก้าสิบห้าโอห์ม ส่วนตัวนี้ก็จะหามาเปลี่ยนนะครับเบอร์นี้เบอร์นี้ไม่มีด้วย เราจะ สี่หนึ่งสี่แปด นี่เดี๋ยวมีนะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับพวกดิฟพวกนี้จะไม่ค่อยเสียนะครับไม่ค่อยเสียไม่เสียนะครับ ถ้าเป็นอาการที่บี้เสียงบี้เสียงแหบนี่จะมีตัวดิฟพวกนี้ร่วมไปด้วยนะครับเสียร่วมไปด้วย ส่วนไดนี้เสียงบี้เสียงแหบนี่ กับ ชุด โมดูลชุด power มันนะ เสียงบี้เสียงแหบนี่ก็ เป็นไปได้เยอะแต่ถ้าเช็คแล้วมันไม่เสียไม่มีอะไรเสียเลยก็คือนี่แหละ ชุดดิฟนี่แหละครับชุดหน้ามันดิฟ differential นะครับ ชุดนี้ อาอาจจะไม่เสียอาจจะรั่วรั่วนะครับเหมือนช่างกบว่ามันอาจจะไม่เสียแต่มันรั่ว เวลาเอามาวัดคือ มันมันวัดไม่ได้มันต้องปล่อยป้อนไฟเข้าไปแต่ถ้าเกิดว่าเราป้อนไฟเข้าไปปุ๊บมันทำงานมันเกิดความร้อนนะครับ เพราะมันเสื่อมสภาพแล้วนะครับโอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมวิธีเช็คก็ไม่ยากนะครับมีแค่นี้ นะครับผม ก็คงต้องจบคลิปแล้วครับผม <laughs> ไม่มีอะไรมากแล้วมีแค่นี้ นะครับ เอาไว้ให้อ่าเป็นคลิปดูฟังเล่นๆดูเล่นๆนะครับ ว่าภาคไหนเป็นภาคไหนก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้มันสามารถเอา MOSFET มาใส่ได้นะครับ MOSFET มาใส่ได้นะครับผม เรียกว่าซุปเปอร์ไดรุ่นแรกของบางกอกนะครับบอร์ดเนี้ย โอเคครับก็คง ไม่มีอะไรมากแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์ ช่างกบก็จะ จะสี่ทุ่มแล้วนะครับผม ไปนอนแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้ช่างกบด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับในการไล่วงจรนะครับว่าจุดไหนคือชุดไหนชุดไหนนะครับผม แล้วก็วัดให้ทุกจุดนะครับวัดหมดเลยในส่วนนี้นะครับส่วนภาคดิฟนี่ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับถ้าไม่มีรอยไหม้แต่ถ้ามันแหบเราก็มาค่อยมาเช็คถ้าเราเปลี่ยนหมดแล้ว เสียงมันบี้มันแหบต้องมาเช็คชุดอ่า differential นะครับก็ไม่มีอะไร ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปช่างกบนะครับผมสวัสดีครับ